สวัสดีค่ะวันนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบสี่ตรงกับวันที่สองมกราคมสามรย ข้าพเจ้านางเจ้าว์พุทธมากเป็นวาจาสัตยายัพุทธมนต์ทวายเป็นพุทธผู้ชัธรรมวิชาสังฆบชาและเป็นอาจารย์เลียบุญชาเดียดวงพระความปฏิเทลเจ้าหลวงปู่สมเท็จ์ลุนหลวงปู่บันเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมารมุ่งทนาในการสอนสัตยายัของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาที่จีของข้าพเจ้าเป็นสมาชินคนแก่การสอนสัตยายมนต์ต่อไป โสตชฉมนุมเทวดาสมาันตาจาวาลีโสอตาคันชัตัวเทวดาสารธรรมวิราราจาร,รสันตุนันตุถังโมกขังจัตเธกามิจารุเปสีลีสีขันละเต,เตจตตะลิเควิมาดีเทเปรเทจะคามิตารุนาคาเนเ,าเคหะ,ะวุฒุมีหเขตเตภูมาเจยันตุเทวาชลาลธาลวิสตมีนะคะคันทับพระนาคาติดทันตาจันทิเกยังมุนีวัลวัจนาหังสาทวมีสนันตุธรรมสาวนักโลอยิยมทันตาธรรมสาวนักโลอยิยมทันตาธรรมสาวนักโลอยิยมทันตา บทสวดนมังการสิทธิคาถานโมตัสสะพุทะโตระโตสมาธิพุทธะนโมตัสสะพุทะโตระโตสมาธิพุทธะนโมตัสสะพุทะโตระโตสมาธิพุทธะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสสานนังกัญยังพุทโธเมสสานนังวลังอิเตนะสัจเจเชนะตุธิเมหโตตุสัพทานัตถิเมสสานนังกัญยังธรรมโมเมสสานนังวลังอิเตนะสัจเจเชนะตุธิเมหโตตุสัพทานัตถิเมสสานนังกัญยังสังโฆเมสสานนังวลังอิเตนะสัจเจเชนะตุธิเมหโตตุสัพทา บทสวดมหาการลนิโกนาโถติอานิกาคาถามหาการลนิโกนาโถวัทย อัายาศพปาณินางปเรตวาปัมีสภาปโตสภูรุมุตตมังเอเตนะสจัจเชนะมาหตุสสภูปัทถวามหากัรุนนิโกนาโถติหิตายาศพปาณินางปุเรตวาปรัมีสภามโตสภูรทุมุตตะมังเอเตนะสจัเชนะมาหตัวสภูปัทถวามหาการุนนิโกนาโถสยไคยาภพปาณินางปุเรตวาปรมีสภาปโตสภูรทุมุตมังเอเตนสจัเชนะมาหูตุวสภูปัทถวาบทสวดมาสมัยสตร เอวามีตัวตังเอกังธรรมยังพระควาตะกียตุวิหารติกะปิลวดถุทมิงมหาวันีมหาตาพิคขุนสังคนาตติงประจับมัเตหิตพีุ่นตเตหิตเถเพเฮวะอรหันตหิตท่าใสหิจารกัตโตหิเทวตาเยือพุทธินันนิปิตาหุติพะวันตังทัสสารเยาพิคขุนสังคัญจาอัตโคจัตโตนางจตทาวาจักายกานางเทวนางเอตัทโคสียังโคพระควาตะเกียตุวิหารติกะปิลวดถุทมิงมหาวันีมหาตาพิคขุนสังคนาตติงประจับมัเตหิตพีุ่นตเตหิตเถเพเฮวะ อลหันตหิตาเศริจาระกัดทัตุหิเทวตาเยวพุจินันิปเทตาหติพระวันตัตันทยาเพื่อขวดตังคันจะยันุนังไมยงปีนพระกววาเตนุปัสกะเมยงมาอุปัสกะพิตาวาพระกววาตััเกปเจสะคาทาปัยามติอัตขตาเทวตาสยปินาวะพลวาปริโสสมัจิตังมาพังปัสาเลยยาปัสสาลิตตังมาพังพาหังสมิเทยเอวะเมวะตทวะเสสุเทวสุตาละหิตาพระกววาตกุละโตาตัวหันสตโคตาเทวตาพระวันตังพิวัตเตวากัมตังทั้งสุ ว่าตัวนิเกอิมังคังภติมหาสมัยโยปวันติงเทวไกยาธรรมะขตาขตมหาอิมังคธรรมะสมยยางทักิตายวาอปปะิตาทังขเตโคอปาลาเทวตาเพราว่าตัวิเกมังทังภาติ ธนตาพี่คต่อมาทา้าหางสูจิตังอตัตโนทุกขมะกังโสูทละทีวันในตานีขา้ข้าหั่เตวานทเรียานีละขันติปณฑิตาติอัตโคอัปะลาเทวตาพระกบวตโตตันิเกมากรทั่งอภา,าสีเจตเวคีลังเจตเวปะเรฆางในท่าคีลังตถา,า,าจอมแม่เมชาใหจ,จัลติตุทาวิมลาจุขุมต,ตาตุทันตาสุสุตคาติอัตโคอัปะลาเทวตาพระกบวตโตตัตนิเกมาทั่งอภา,าสิเจเกจิพุทธังทั้งทั้งตาสีนติคมิงสันติอปายปภูมิปะหายามันุสังเทหังเทวกายังปะลิปุเรสตติ อาตโคพิคุมันเติาพิกเวทัสูรกทัตสูเทวตาท่นิปิตาคุติตาตังทัศนยาพิขุังคันจาเยปิเตพิเวิเฮสุงอติตาพัฒนานั้นตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพูันตานังเอตัรมาเยวาเทวตาตานิปติตาเฮสุงเสยทัปีมหังเอตระหิยปิเตพิเววิสันติอนะคตัพัฒนานั้นตัสัมมาสัมทธาเตสัมปีพันตานังเอตัรมาเยวาเทวตา จันทิปริตาภวิสันต์ติสยธพีไมหังเอตารหิอาจิคิามีพิเครวะิทควยยนังนามานิกิตายสัมีพิเครวะิทควยยนังนามานิเทศิษมีพิเครวะิทควยยนังนามานิตังตุนาถาตาทุกขมรรติกาโลธาภิสสมมิติอวมพติติโคติปิคุปะตโตปจตุสุงพระควะเอตารโทจสิโลกะมโนกัสามียัทธบุมาตาทัสิตายยิติตาคิลิขภะรามหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวัชลินาลมหะสามิสัมพันธ โอทาตมนาสาตุทาวิปัตนาภาณาวิลาภิโยปจัตเตียธวาวันีกะปิลวัฒเวแต่ตัวมัจจีสัทธาทสักเกตตสนีนาติเทวขายาพิตาเทวิชาณถาพิโคเตจาสภาเมขลุกตุธาพุทธศาสนางเตยัมปาตุดหอยานังมุตตานัฏฐานังอภิเกศตัตมาคุ้งสาตานาสตาลิงตัตากิเกตัตานามุตตานัฏฐานัมัตตาสุงเอกเกศนัตตมาคุ้งทิสาสภาภุตาหุงตจัตสพังปิญญาวะกิจทวานาจุมา จต,ตัวมัจจิสท้าเะ้าเกศสัสนีนาเตเทวคายาพิตาเตวิชาณธาพิโสเยวหังกิตติสามีกิราหินุกุปภโสสตาตสาวิคาภูมายขปิละวัฒวาอิทธิมาโตชุติมนโตเนตโตเจสัตสนโนวัฒนาพิกรบุพินางตบิตริงว่านางชาสาหัสสาเหมวตฏฏายขนานัตวตนิโนอิทธิมาโตชุติมนโตเนตโตเจสัตสนโนวัฒนาพิกรบุพินางตบิตริงว่านาง ตาคีลาติสายาคันาโตโนอิทธิมตุตทุติมตโตนโตเจสติโนวัานาพิมุขนางเตมิจรินางอิเจเตโตระสัสสัสสัยาคันาโตโนอิทธิมตุลทุติมตโนนโตเจสติโนวัฏฐานาพิฆมุขนางเตมิจรินางเวตาพิตาปจัสตายาคันนาโตโนอิทธิมตโตทุติมตโนนโตเจสติโนวัฒานาพิกมุขนางเตมิจริวนางคุมพิโรราชเชยโกปุรสาริเวตานางพญวนางตตะสัตตังยาคันางปยุรุปาสติกุมพิโรราชเชยโก โซภคาสมมติงว่านางกุลิมจัี่สังราชทัาต่ละโทภาษาสิติคันทวานางทิติมาราชายาสิโซปุตตาิธาสาพระวันธรรมนาเมพระลาจิตที่มาโตชมัโตเน้อโตชสันสวันนาพิมูลนางสะมีติงว่านาง ถัาขีนจัต <Pop> ท <ify V expand> ิสังราชาวินนโหตปัสสะติตคุณคนาอภิติมาราชายาสัสิโสปุตตาปิตาสาวพระวันทนามาภลาอิทิมนตุติตมนโตนโตยสัสสโนวันนาพิคบุญพนางสัมปิงว่านางประจิตนาจัตทิสังราชาวิรูปโคปัสสะตินาคณาอภิติมาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสาวพะวันเทพนาเมาภราอินทิมนตุชิตมนโตนโตยสัสสโนวันมทนาพิคบุญพนางสัมปิงว่านางอุตตราจาททิสังราชาคุเวโลตปัสสะสถิตยส ปุตตาปิตาสามพระวันทัพนาแมาพรลาทิมตัวชดิติมตัวทนาตยสชดสติโนทัมนาพิ่โกงหิสังตบิจิงวันนางปุริมาทิสังท้าต่ละทษท้าขเนนาวิรุนหักโผลปชิมินาวิรุปโคโกเวโลตลังทิสังจัดลาโลเตมหาราชาธมันตาจตโลทิสาทันทันลัมนาทั้งตัวในขปนวัทเวเตสังมยาวิโนทัซาคุณจาริกาสถามยาคุณเตนถูเตนถูวิภูวิภูจะวิภูโตสหจารทันโทกามสินโทจะกินุขันโทนิคันโทจะปานโท โอปปามันโยจากธิวัตุโตจะมาตริลีจิตตเจโนจะคันทพนทโรลาลชาทฉโรจากโพ อาคูป no ัญจสิโคเจวะสัมพิโรตุยาปัสสาใหเตจันีจราชโนคันฑภาสาราชุพิภทนาภิคมูนังสัมพิิงว่านางอัทคูณาปานาคาเวสลากหัตตจกากัมภาลักษตลาอาคูปยาคาตหยติพิยมุนาทัตะทะจกคูนาคายัสติโนยลาเอลวาวโนมหฮานโคทุกาคัสัมพิว่านาเยนะคัตอาเชสาสาหลันติทิพาทิชาปะิีทัจะคูไฮหาสาเตวนาัจชปตากิตาตุปัญไนติเตสานามังภันตถาลคขนชานมาสิทุปัโนเคมมมากกสีพุทโธ นาหฮฮิวจาหิอุปาวะไหยันตานาคาสุปันนาสารณะกันโตพุทธังชิตาวะชีลาห์ธีนาสมุทังอตุลาธิตาภาตโลวะสววเซเตที่มันโตยฮาสัติโนกรนกชามหาพิสมาอตุลาทารวีคาสาอิปเจติสุเจติจะปะหาทาโทนัมุจิสหธาตันจาวาทิปุตานังจะเพวโลจนามะงคะตนาหิตวาพริเตนังระหุมุญเท่าภูป่าขมูลต่อปโยชนทันีพันนเตเพืพระนังสาวิจิงวัณัง อาโปจัตเทวาปเทวีจัตเตโชวโยตถาขมูลวโรนาวโรนาเทวะตมูเจยัสัสสามิตากนุนาไกกาคุเทวายะสติโน ตเตเตาาะขยาสเปนนาตวนิโนทีมันโตชดิตมนโตนโตยะสติโนบรรทนดาพิกมูพนังตะปติว่านางเวนทจัตวาตลีจัตสบจัตุเยมาจััสสุปันเดาเทวาจัตถัมคูปรัสิตาสุยาสูปนเดาเทวาสุยามะคูปรัสิตานักขัตทานิี่ปรัขิตวาคุมันทาเวลาหกาวัวนางวโตเซนโทตโกปาคาปุรินทโตตเทเซตตาทขยาเปนนาตวนิโน ย่าที่มนโตกติมนโตนโตยาสัโนโมัรมานาพี่ขมุนพุนางตะิติงว่านามหาทคคูธหัตะภูเทวาชาล่ามาขีสิิคาหรียว่าอริตกาจโรชาจจมาผดิภาสีโนวันลุนาสหธรรมาจักจุตาจานันเนกา <c oughs> สุเลยาลุจิลาอคูอคูอสวานิสิโนทศเสิทธะตถาคยาสเพนานาโตนิโนอิที่มันโตทุดิมันโตนาโตยะสัตสินวัฒนนาพิคมุพุนังตัติวานังสมานามหาสมานามรสารสตุมาสิทาปทูสิกาอคูอคูมโนกทูสิกาอาฏาคูขรโยเทวายิจาโอหิตาวัติโนปารามหาปารัคาคูเทวายัสสัติโนทศสะตถาคยาสเพนานาโตนิโนอิที่มันโตชุดิมันโตนาโตยะสัตสิโนวัฒนานาพิคมุงพุนังสาัอทา ต่ใคหาปัโมคะขุเทววิจักขณาตถาภตาหะละกชามิสกาจายัสสิโนฐานะยังอาคาพันชุโนยะซาเพว่สติแต่เตติตตถากายาสเพนนัตตะวันนิโนอินที่มันโตเจติมโตเน้าโตยจสันติโนพัฒนาพิคมุงขึ้นหนัต่เปติงว่านางเคมียาตุติตายามากัตถกาจายัสสิโนทัพิตกาลามาเชตาโชตินามาจัาสวานิมานโนอาคุอาท้าคูปรินิมิตา เสรษฐิตาธารกยาสภินานะตัวนิโนอิทธิมตโตทุติมตโตนักตัวเจ้าศาโนธรรมนาพิโกมุขนางสัมติงวันางสศรษฐตเทวานิกายาสภินานะตัวนิโนนามัณววเยนะคันชุงเยจันยีตติสาตหาพุทธาจติมิครังโขคาตินาบนาสวังทิเคมวค้าต่ลังนาคังจันทังวะติตาติตังทุพพมาปรัปปโตจตปไตายที่มตโตตหาตนาคุมาโลติโสจตโสปะคาสัมพิติงมะรังตถาตามพระมโลกานังมหาพมาพิตรีตติปปะนโนชติมัตโตพิสมากายโยยะสัตติโส คาเตถาอิจราอคุปจิกา,า,ศา,ศา,าวาสาวติโนเต็สัจจมัจตัวคาฮัลลิโตปริวาริโตเตจักสาวเพิกิเตเตเตเทเวสพมาเจมารักินาภิกามิปัญสักนาสัปัญธิยังเอตหาคณาถาพนาถาลเคนะพันธามา,า,รรมา,า,าท,าท,ามทูสมันตาปฏิวาเลธรรมาวูุทธ,ธิถาโกจินังอิติตธรรมหาเซนโนกนหาเซนาเปสัยฮปัญธินาตะละมาหาจารตะลังกนวานาะเพลวานญาท้าปุตโกมีโคทะยัติฐานายันโตชวิชุโกตทาโสดปจุทถา ทาวัตถิทั้งขุโทอตยังวะเตนาจารตะพังพิญญายวะคีดตะวันดาฉุกมาตโตมัตยีตะท้าตะวเกสตสเสนเดเตมาลักเณาพิกตาเตวิชนาทพิศวเตจ่าตะปังมัคคุโลสุโรพุทธศาสสานังวิตาลเคหิบการมุงเนสังลงมาปิดชยุูสพีวิสิตัสขามาพิยติตายสัติโนมันติสหาบุตริหิตาวกาเตชะนีโสตหาเตบุตสวดจุลชัยยาปกรณ์ นาโมเมพุทธเตชะสารตนาตะยธรรมมีกาเตชะปสิทธิปสิทวานาลายาปเมสุลาสิทธิพัมมะจอินทาจัจจตุโลกะคัมภีรัลักาสมุทธาภูตุงสังคาจัสมภามะชัยยระสิทธิ พระวันตุเตชยยชยยะธรณีธรณีอุททิอุททินาทีนาทีชยยะชยะขคนละตนละนีไสนีไลไสเสนนาเมลูลาชพลนอรชีชยยะชยะคำพีละสมพีนาคินทนาคีปีสัจพูตกาลีชยยะชยะทุนนิมิตดาโลคีชยยะชยยะ สิงคีสุธาทานมุขาชาชยะชยะวะลุนนามุขาสาตาชยะชยะจำปาทินาขกุลาคันทกชยะชยะขชคนนาตุลงสุขรละผู้ชงสีหาพยะบขะทีปาชยะชยะวะลุนนมุขาญาตาชิตาชิตาเทนารปุนะสุทิโนรลดีชยาชยาโยขาสุขาชีวิต ชยชยทอละนีตาเลสะทาสุชัยยาชียชยาทอลนีสันตินตาทาชียชยา มังกาลัดัญญาภวเคชยะชยะวะลุนนายเคชยะชยะลักเสสุรภูจเตชาชยะชยะปังเมนพัฒนาชยะชยะราชาธิราชชัยชยะชยะปะเทวิงสัพพังชยะชยอะระหันตาปเจกพุทธสาวังชยะชยะมาเฮสุโลฮาโลหาลินเทวาชยะชยะพัมมาสุลา โคชยะชยะนาโควิลุนหโกวิลูปโคจันที่มาลาวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเว,ลาวาโลวลุโนปิจะอะคิวาโยจะปาชุนโหปกมาโลาทัลัทตาตัทโกอัทฐาลสมมหาทเทว,วาสิทธิตาอาสะอาทโยอ,อิสิโนสาวกาสาภาชัยยลาโมภะวันตุเตชะ ชัยยรทมโมจะสังโคจะท่าจะป่าโลจะชัยยะกังเอเตน้าชัยยะเตชีน่าชัยชยะสนทีพระวันตุเตเอเตนะ้า พุทธเตชนาโหตัวเตชยมังคลังชโยปีพุทธศสตรศิลิมาตัวอายังมาลสังจะปะปิปมาตัวปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยะตถาพัมมคณามฮิสิโนชัยโยปีพุทธศาสตรศิลิมาตัวอายังมาลสังจะปาปิมาตัวปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเท ปมโมทิตาชัยยตถา,าอินทะขณามเหิสีโนชัยโยปิพุทธะสัสิลิมาตัวายังนาลัาจจะปาปิมาตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทาวคณามหิสิโนชัยโยปิ พุทธศาสิลิมาตัวอายังมาราษะจะพาปีตมาโตปาราชโยอุโคสายามโพธิมันเทปมูธิตาชัยยะตถาสุป,ปนนสันนคณาไมเฮสีโนชัยโยปีพุทธศาสิริตมาตัวอายังมาราษะจะปาปีตมาโตปาราชโยอุโคสายามโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถานาคขนามหสีโนชยโยปิพุทธัสสิลิมตัวยังมาลสะจะฟ้ปาปิมโตปาราชยโยอุโคส,สยามโพทิมันเทปโมทิตาชัยยตถา,าสพัมคมนามหสีโนชยนันโตโพธิามูลสีสจญานังนันทิวัด ธนูเอวังตะวังวิชโยโหหิชยะโสชยมังคะเลอปาลาชิตะปันลังเกสีเสสปะทวิโปคะเลอภิเสกตาพระพุทธนังอักขปโตปโมทะติสุนักขตังสุมังขะลังตุปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุงมโหตัจะสุยีทังพัมมะจาริสุ ปัถากินังกายกรรมมังวาจากกรรมมังปทถากินังปทถากินังมนโนกรรมมังปณิทิเตปทถากินาปทากินานิกาตาวานารพันตเทปทถากินเตอัฏฐะราสุขิตาววรุนหาพุทธศาเสานอโลคาสุขิตา โคทาสหาสเพหิยายติพิตุนันโตโพนโตเยเทวาอาจมิงธาเนีอธิคตาธีคายุกาสทาโหนโตสุขิตาโหนโตสัพทาละขันโตจพสัสตานังละขันโตชินาสาสานังยากาจิปาาาัตธนเทสังสเพ,พบุเรนโตมโนระธายุตกาเลปวาสันโตวาสังวาสาวลหาหกาโลคาจุปัด ทวัเตสังนิวาเรนตุจัสัพพะทากายะสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะขาลรหังโทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังเถไมยังพระครวาตทวัดทียังเถลาติเชตุเนานันทาปินิกัสสัตวเมตตาโคผู้พิโคมันเตติพิโคติพันธันเตติเตติพิโควาตบเดี๋ยวทุลุงพระครวาตทวัวจัอุปาทาวะพิกเวตัทะคตานังอนุปาทาวะตัทะคตานังติตตาวะตัตุธรรมดิตตา ธมะทียังพตาตะเพียทั้งคารานิจติตังตถาคโตอภิสมุตติพิสมีติอภิสมุติตวาพิสมีตวาจิกติเตเสติปัญญาปติปทาปิติวัลติพะชติตานิกรติตะเพทังคารานิจติอุปาทาวาพิคุยตถาคตานังลุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาตโตธมะทตะาธรมะทยังพาตะเพคาราทุค้าติตังตถาคตโตอภิสมุตติพิสมีติอภิสมุติตวาพิสมีตวาจิกติเตเสติปัญญาปิติปัิตานิรต สเปชัคขาราทุขาติโอปาทาวาพิเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาทสตโตธรรมะทิตาตาธรรมนิยามตาสเปธรรมานตาติตังตถาคโตอภิธสมุตติอภิสเมติอภิธสมุตติวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเทติปัญญาปิติอภิภิติวัดรติพจนติตานิการุติสเปธรรมานตาติอิธมาวจจพะควาธรรมนาติพีคุพโตภาสิตังวิณังทุนเตบทสดพระเทกาละตักคาถา ปฏิตังน mm ั้นว่าเขมรยานปฏิกระแค่นะเขตังบุคคลบุเคยตังไปถึงสิ่งที่เราไปแล้วได้อะไรแล้วไม่พึงพึวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตังมีนตังปานาจานะเขตังถึงเป็นอดีตเขรับไปแล้วถึงเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธรรมังตถาตถาอุปัสสติอสังหิลังสังขปังตวิธามนทุกะโลคเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉกพันธุ์ดีที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่อ่อยเงินคนแก่ทุกคนพ่อปวนกาชั้นนั้นไว้อาเจวะกิจามาตปังโกชัญญามนะงทเววคามผิิดเป็นกจรวันงถุเพ ในโนสังฆาลเจนามระเศษนามัจจนาเพราะการบฏิเสธธรรมจุฬาจึงมีเถนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปีของคนละตะางเมตตนิตังตังเวพระเท迦ละตัวสิทันโตจิกาเตมุนีหิเตมุนีผู้สงบย่อมขัดเลือกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันธ์กลางวันกลางคืนว่าเพราะเป็นอยู่ไม่เพียงแต่ตีเดียวก็น่าชมโบสถ์ธรรมะสังเวชประจาวิคณะ สับเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจแเราทำนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมราไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วต่อไปมีแล้วหายไปสับเพสังขาราตุขาสังขารคือร่างกายจิตใจแเราทำนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมราเป็นทุกข์ทย่าก็เกิดขึ้นพอเกิดขึ้นแล้วแก่จะตายไปสับเพสทำมาหนาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่เคยถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราอทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกว บาละปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นคําตายไปที่สุดลอชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของม่เทียงบาลานังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเทียงวัตตะคนที่จะสังเวชอาย่กากโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนขันปัสจะวิญญาณชุนโทอันโทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวีงซึ่งแผ่นดินกะลิงขลังอีวา่าประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรลาถทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อัทีจะปัดัสังคาราสนาคารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอะโอปาทวายยะรรมิโนมีความขคึ่นแล้วความต่อไปเป็นธรรมดาโอปาชิตวานิรนชันตีการเกิดขึ้นแล้วเพียงต่อไปเตสังบุปาสโมสโคความเข้าไปถึงองระงนักสนารทั้งหลายเป็นสูงอย่างยิ่งตะเพจัตามัลันตีจาตังทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่วะลิงโสจะมริจะเลที้แต่แล้วเรากำลังจะตายยาเทวหังมาริสามีเราก็จะตายนั้นเหมือนกันณที่มีเอธาสังสโยความสนใจในความตายนี้ย่อมไม่มีกั บทสวดไม่ตายอย่งกิจิยังกิจิกุศลังกำลังสัพเพหิปติกาตังปุญญโนทั้มดท่านโตทนานโตโพโตเยเทวาตังทานนี้ที่คาตาทีคายุกาตถาโหตุโตถูกตาหุโตตุขาบุคุณจะโตมาตาปิตาถุกิตาหุโตทุกขาบุคุณจะโตสัพเพยาติกาถุกิตาหุโตทุกขาบุคุณจะโตสัพเพอาชติกาถุกิตาหุโตทุกขาบุคุณจะโตสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพปิตาถุกิตาหุโตทุกขาบุคุณจะโตสัพเพอาจาริยุปจายาถุกิตาหุโตทุกขาบุคุณจะโต ตะเพนะขตาถูกตาหุนโตตุขาพุ่งจะโตตะเพเทวาถูกตาหุนโตตุขาพุ่งจะโตตะเพสามาตินางตะมิชันตัวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมูปฏิจจตัวคันติมาย่ายตีพระกวานโน้ามูปฏิจจตัวคันติมาย่ายตีพระกวานโน้ามูปฏิจจตัวคันติมาย่ายติพระตัวปฏิทานขัตถา ยาเทวตาันดีวิหาวนีทุกไปเครอบิษเครต่หิ่งต่หิตาทพปธานทีนาผู้อันตุกูชิตาต้นหิกัลโเตท้าวิหาลาวะทะเลเทลาจักชานวกาจพิฆโวตาลามีการทาทนาปิตอุปาชสกอาคามาจักเทสาี้ขมาจิสลาจักปานภูตาถือตาผู้อันตุเตชราผู้ชาเยปิจันท่านสมวาตังเทท้าท้าชาตาทวป่าปาติการิยังนิกันขราวว่านาปฏิจเตสเพปิทุกตะะกรลตตั้งขยย ชาตจิลังตตังธมวธามาธาราจะปุคะราธโคโตตับมะโคะทายาใจหิตายาจามีและขตุธัมโมตเพปีธรรมะจะรดูไวคือตุติงตัมปุเนยามาธเมียหรือย่ปุปวิทเตปชั้นนาคุตตุตเพปีปีนนิโนพุทธสาสนีตว่าธานังปุปวิชันโตักาเลเทวโวปวัสสตุวิธิภาววยาตตานังสัมพิธังนีตุเมธะนิงมาตาปิตาจาระชังนิจังนัขันติปุตกังเอวังธมินาตาชาโนปะชังนัขันตุตสะพทาเทวตาโยชนะคาถา ทุกขปาฏาจิณีทุกขพิยาปาฏาจิีพยาโสกปาฏาจิีโสกาตัวสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามิสัพปตาบุญยะสัปทานสัพเพทวานุบุญทันตัวธมภาตสติสิทธิยาทานังทัตโตสัทยาติลังขันตุตัปทาพุทนาพื่อตาหุตขันยตุเทวตาคตา ุูมังคลักถาโหตุสัพพังตูมังคังคันงตูสาวปิเทวตาตัมพะพุทธาตุพาเวนาตูเทวุตุนิรันตังโหตุสัพพังตูมังคังคันตุสาวปิเทวตาตัมพะธรรมานุภาเวนาตูเทวุตุนิรันตังโหตุสัพพังตูมังคังคันตุสาวปิเทวตาตัมพะสังฆานุภาเวนาตูเทวุตูนิรันตัง แตาพิพุทธาพระราปตาปฏิการนจียมมะลังหันตานัจติเชนานะคะมทีสัปโตพิพุทธาพระราปตาปฏิการนจะยมมะลังหันตานจติเชนานะคะม่ท้มีสัปโซแตพิพุทธาพระราปตาปฏิการนจียมมะลังนันตานนจติเชนานะคะม่ทมีสับปโซต่พิพุทธาพระราปตาปฏิการนจียมมะลังหันตานนจติเชนานะคะมัทด้มีสับปโซแต่พิพุทธาพระราพตาปฏิการนจียมมะลังนัตานนจติเชนานะคะม่ไมีสับปโซ ทตพิพุทธาพระรตาปฏิการในใจยังพลังหันตานจเตเชนาระคัมมมีสโสต่พิพุทธาพระปาตาปฏิการในใจยังพลังหันตานจเตเชนาระคัมมมีสรโสตพิพุทนาพระปตาปเจการนจยังพลังหันตานันจเตเจนาระคัมมดมีสัพโต ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยานพระบรมวงศ์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมข้าวที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าเสรีกริ่พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระเสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์บุญกุศลนี้จงเป็นสัมภาษณ์เสริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าปลอดภัยจากทุกส่งรูปภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาชิกชื่อมาชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ก็ให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้โมทน,นาสาธุการในบุญกุศลน,นี้บวชระสิทธิ์ประสาทพรน้ำส่งนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมเละได้จัดสร้างขึ้นให้เปรียบด้วยพุทธานุภาพดวงานุภาพเลือดเลือดานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองและบูชาทุกกปรระาเทอญ